ไฟยังมีตาที่ฝานอ้มเธอมารวมทางอยู่กับฉันท่ามกลางคืนวันที่เหนื่อยล้ากายใจให้ยังพอมีแรงสู้ไปจึงลงก็รู้ฉันยังมี ทัง้งฉันนั้นพลังหรือพลาดอะไรไปยังน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย mm hmm. และทุกๆครั้งจะเสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใดที่พบเธออยู่กันอย่างนี้นานๆ เธจะเป็นวันไหนฟ้าคงจะผิดหวังอยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝังใส่มือเธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไป